สวัสดีครับ ที เอ เอส Time ห้าจุดศูนย์ วันนี้ผมจะพามาดูเมนูเพิ่มเติม ส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวโปรแกรมอีกสักนิดนะครับ ว่าจริงๆแล้วในโปรแกรมที่เห็นหน้าตาทั้งหมดนี้มีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราลองไปทำความเข้าใจเมนูต่างๆ ที่นอกเหนือจากเราได้กล่าวมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เมนูข้อมูลโปรแกรมนะครับ เข้ามาก็จะพบกับข้อมูลล้างฐานข้อมูล เมนูนี้จะใช้สำหรับในเรื่องของการกดแล้วก็ยืนยันเพื่อทำการเคลียร์ฐานข้อมูลทั้งหมด ให้เป็นฐานข้อมูลที่ไม่มีข้อมูลของ User กับ ATT Log อยู่ในตัวซอฟต์แวร์นะครับ ถ้าเรากดตกลงนี่คือยืนยันนะครับ ให้เรากด No เพื่อยกเลิกออกมาก่อน ถัดมาก็จะเป็นลบข้อมูลที่ไม่ใช้แล้วครับ ที่ลบข้อมูลที่ไม่ใช้แล้ว ตรงนี้คือเมนูที่ใช้เลือกว่าเราต้องการที่จะทำการเคลียร์ข้อมูลเก่าทิ้งไปนะครับ ในกรณีที่เราใช้ซอฟต์แวร์หรือใช้โปรแกรมนี้มาหลายปีแล้ว เราสามารถที่จะเลือกช่วงก่อนที่จะมีการใช้งานนะครับ คือเป็นการเลือกว่าหลังจากเดือนที่เราเลือกไปเนี่ยให้ทำการเซฟสำรองข้อมูลเป็น text file ไว้ในตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็ดำเนินการลบข้อมูลมันออกครับ ข้อดีของการทำตรงนี้ก็คือทำให้ record เก่าๆ ที่อยู่ในตัวเครื่อง ซึ่งเราไม่ได้ใช้งานแล้วถูกลบออกไป ก็จะทำให้โปรแกรมทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ รวมถึงเคลียร์ข้อมูลเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วในหลายๆ ปีทิ้งออกไป ส่วน สอง ตัวล่างนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ ข้อมูลตรงนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของตารางการทำงาน เป็นการขอคืนค่าที่เรามีการถูกแก้ไขไว้นะครับ บางครั้งเรา set up ตรงนี้จะโน้ตไว้ว่าทำแล้วจะย้อนกลับไม่ได้ ตรงนี้ก็คือมันจะมีความสำคัญกับการใช้งานในเรื่องของการคำนวณเวลาที่เราไปถูกแก้ไข ถ้าเราไปดำเนินการแล้วเราก็จะทำให้เราดูเวลาย้อนหลังลำบากนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวบนอันเดียว ส่วนตัวข้อมูลที่เกี่ยวกับเวรการทำงานตัวนี้ก็คือดำเนินการล็อกข้อมูลไว้นะครับ เป็นการล็อกข้อมูลไว้ว่าไม่ให้มีการแก้ไข ถัดมาที่จะได้ใช้งานอีกอันหนึ่งก็คือ ปุ่มที่เขียนว่าซ่อมแซมฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้สามารถกดได้เลย ก็คือจะเป็นการ compact database หรือว่าทำการกระชับฐานข้อมูลให้มันมีขนาดหรือไซส์เล็กลงนะครับ เพื่อเคลียร์ buffer ต่างๆออก ถัดมาก็จะเป็นสำรองฐานข้อมูลครับ ตรงนี้ก็ทั่วไปเราสามารถที่จะเซฟ ATT Backup หรือไฟล์ทำไฟล์ MDB ตัวนี้เซฟเก็บไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ สามารถทำได้ทุกๆ ครั้งที่เราอยากจะทำนะครับ หลักการก็คือเป็นการเซฟเอาไฟล์ ATT สองพัน ดอท เอ็ม ดี บี ไว้อยู่ในชื่อ ATT Backup นะครับ โดยเราจะต้องทำการเลือกนะครับ แนะนำให้ทำการเลือก path นะครับ ไปเซฟไว้ในที่ ที่ไม่ได้อยู่ในไดรฟ์เดียวกันกับไดรฟ์ C นะครับ ในกรณีที่เราลง Windows ใหม่ เราสามารถที่จะเอาไฟล์ตัวนี้ เก็บ หรือ rename กลับมาใช้งานได้ ถัดมานะครับก็เป็นนำเข้าข้อมูลจากไฟล์ครับนำเข้าข้อมูลจากไฟล์นี่จริงๆแล้วก็เป็นเมนูที่ค่อนข้างเก่านะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ merge database ครับ ความหมายก็คือเป็นการ merge database มากกว่า ในกรณีที่เรามี database ก้อนใหม่นะครับ กับ database ก้อนเก่าเนี่ย เราสามารถที่จะ merge ส่วนของตัวฐานข้อมูลโปรแกรมเอามารวมกันได้ รวมถึงข้อมูลที่มีการเข้ารหัสนะครับ ATT ABT นะครับ เข้ารหัสนี่จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ใช้ในเรื่องของการ export ตัว ATT Log จากซอฟต์แวร์ที่อื่นนะครับ แล้วก็เอามานำเข้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะได้ใช้งานในระดับที่มีความซับซ้อนหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เมนูนี้ก็จะใช้เรียกว่าไม่ได้ใช้งานเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นส่งออกข้อมูลที่เป็นไฟล์ ก็จะเกี่ยวเนื่องกับตัวเมนูเมื่อกี้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือเราสามารถที่จะเลือกช่วงเวลาที่เราจะส่งออกข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปแบบนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นนามสกุล เอ บี ที ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเซฟออกไปโดยมันจะเป็นข้อมูลที่มีการเข้ารหัส ข้อมูลเข้ารหัสก็เรียกได้ว่าทำให้ไปเปิดแก้ไขไม่ได้นะครับ เพื่อที่จะส่งไฟล์นี้เอาไปให้อีกสำนักงานหนึ่งใช้งานในรูปแบบอย่างนี้นะครับ นี่คือความหมายของตัวเมนูทั้งสองเมนูที่ผมกล่าวไป ก็คือนำเข้าแล้วก็ส่งออกนะครับ ส่วนถัดมานำเข้าจากไฟล์ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมนูที่ใช้หลักนะครับ เป็นเมนูหลักเลยกันสำหรับการเอาข้อมูลจากตัวเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับ มา Import เข้าในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ เราจะสามารถใช้ตัวเมนูนี้ในการ Import เข้ามา ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้มีการอธิบายไปแล้วในการใช้งานว่าจะเลือกใช้งานอย่างไรนะครับ